เรียบร้อยครับ สัมภาระ go to เดินทาง นี่ยังไม่หมดครับ เหลือข้าวสาร เหลือหม้อข้าว เหลือเสื้อผ้า เอ่อ เครื่องมือช่างขึ้นแล้ว เตรียมหมดแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวสู่มาเว้าหยังให้สู่ฟังเลยครับเด้อ เอ่อ รู้ไหมหนึ่งคันนี่มันต้องมีเท่าไหร่ครับ มันต้องคันนี้ชุดนี้มันต้องมีเกือบสี่ล้านเลยนะครับ สี่ล้านนะ อ่า ที่เขาลงทุนที่เขาทำลงไป เขาก็หวังว่า จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวครับ เลยใช้หนี้ใช้งวด มันบางทีมันไม่ได้สนุกไม่ได้อะไรนะ มันไม่ได้สนุกครับ นี่ผมลูกน้อยสองคน ลูกคนโตอีกสอง ทำไงครับ <laughs> เขาต้องอยู่กับแม่ จากที่ผมต้อง เอ่อ เบิ่งหน้า เบิ่งให้เบิ่งหน้า เบิ่งลูก เบิ่งเต้า เบิ่งทุกอย่างครับ ดูแลทุกอย่าง ดูแลแม่ ดูแลลูกครอบครัว ก็ต้องจากบ้านไป จากบ้านไป เอาตรงนะ ตอนนี้เรา เรายังไม่เก่า เรายังไม่เก่ง เรายัง เรายังต้องวัดดวงกับนายหน้าอีกหลายคนหลายเจ้า นี่ก็บางคนก็ว่า มองอะไรที่แบบไม่ถูกใจตัวเอง ไม่ถูกใจ ก็มองว่ารถเขาเรื่องมาก รถเขาอะไร ดูเขาการ ดูต้นทุนของเขาครับ ดูเขาลงทุน ลงทุนไปเท่าไหร่ ลงทุนไปเท่าไหร่ เหนื่อยแค่ไหนเนี่ย วันนี้ผมต้อง เนี่ยผมทำรถคนเดียวมา น่าจะเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ ทำรถคนเดียวมา เพราะว่าหลานไปสอบใบขับขี่ ก็จำเป็นต้องมีครับ คนขับไปสอบใบขับขี่ ก็จำเป็นต้องมี เพราะว่าเผื่อจะได้เปลี่ยน เผื่อจะได้ขับเปลี่ยนกัน นี่ก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะทำรถให้มันดี ให้มันผ่าน ให้มันเกี่ยวถูกใจ ไม่ให้มันออกดูครับ ดูรื้อลงเช็คฝุ่นจนยาขึ้นครับ เนี่ยบางที มันก็ใช้ได้อะ แต่ว่าผมไม่เอาอะ ผมจะจัดระบบให้มันดีกว่านี้ ก็คือ ไปยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้นายหน้าเขาเสียหน้า ไม่ให้แบบว่า ง่ายว่า เฮาบ่เถียงเกี่ยวนะ บ่ดี ใหญ่เขาว่าบ่ดี คันนี้เกี่ยวไม่ดี คันนี้เกี่ยวไม่ดี อย่าไปเอามัน เอาคันอื่นได้ไหม ก็ ผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเด็ดขาดครับ ก่อนลงงานผมถามเลย ให้นายหน้าตรวจงาน ให้เจ้าของนาตรวจ ไม่ดีคุยกัน แก้ไขพร้อมแก้ไขพร้อมปรับปรุง ลูกน้องไม่ดี เรียกลูกน้องมาเคลียร์ คนขับไม่ดี การเปิดหน้า การแทงหน้า การอะไรนี่ ก็คุยกันครับ อันนี้ก็ภาระของผมหมดไป ภาระของผมหมดไป นี่ก็เราก็ฝากความหวังไว้กับนายหน้า บางที่บางคนก็แบบรับงานไม่ได้สนใจเราเลยครับ เอาง่ายๆว่า นายหน้าบางทีเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะเขาขี่แค่รถกระบะ เขาไม่ได้สนใจว่าทางเข้ามันจะเป็นยังไงมันจะยากจะง่ายรถจะเข้าไปได้ไหมรถรองรถเกี่ยวจะเข้าไปได้ไหม ข้างในมีกี่ไร่เข้าไปคุ้มไม่คุ้มบางเจ้าเขาก็ไม่ดู บางเจ้าเขาก็ดู นายหน้านะสำหรับ อันนี้ก็คือเรื่องเล่าที่ผมเจอมานะ บางคนก็บอกว่า อ่ะอย่างบอกง่ายๆว่าถ้าเป็นผมอะเอาผมเป็นเกณฑ์เนาะ ไปเกี่ยวเขาให้เนี่ยเกี่ยวข้าวโพดให้หน่อย ให้ถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่บ้านไหน อันดับแรกเราก็ต้องรู้ระยะทางก่อนครับรู้ระยะทางมีกี่ไร่ อ่ะก็ถามอย่างเงี้ย มี มีปีไก่บ่ <laughs> ปีไก่ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว เอ่อเจ้าของหน้ามาหา มาหาเราแบบ ก็ถ้าไม่พูดเราก็จะไม่เสียใจนะครับบอกว่ามีอยู่เท่าไหร่สี่ไร่ไปเกี่ยวให้หน่อย ซึ่งเราก็เต็มใจไปอยู่นะ อืมแต่ไม่น่ามาพูดคำนี้เลยครับเนี่ยทีมนั้นมันมาเกี่ยวแปลงใหญ่ผมตั้งสี่สิบไร่นี่แปลงเล็กมันไม่ยังไม่มาเก็บให้มันเล่นตัวผมอยากหยอดใหม่ เป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงครับ ทีมนั้นมาเกี่ยวแปลงใหญ่ไปสี่สิบไร่แปลงเดียวเนี่ยแล้วมาบอกเราอ่ะไปเกี่ยวสี่ไร่ไปเก็บงานไม่ได้บอกว่าเก็บงานไปเกี่ยวให้หน่อยของผมมีสี่ไร่อยู่ตรงเนี้ย ซึ่ง เรากำลังจะไปอยู่แล้วแต่ ไม่น่ามาพูดคำนี้เลยมันเหมือนว่า เอ่อเอาไงว่ามันเสียศักดิ์ศรีครับมันเสียหลักมัน มันเหมือนว่า รถเกี่ยวอ่ะตามหลักอ่าตามหลักทั่วไป เกี่ยวแปลงใหญ่ต้องเก็บแปลงเล็กให้เขาก็คือว่า พยายามเอาใจเขาพยายามหาเจียดเวลาแต่บางคนก็แปลงเล็กเขาจะดองครับนี่คือ ถ้าว่าในหนาหินแก่ตัวแมนกระแมนไปอีกแบบแต่ว่า มันเป็นเทคนิคของนายหน้าครับก็คือว่า เก็บแปลงใหญ่ทำไงก็ได้ให้งานมันออกเยอะที่สุดแล้วก็ เอาง่ายๆว่ารถเกี่ยวได้เยอะนายหน้าก็ได้เยอะครับ รถเกี่ยวย้ายน้อยนายหน้าก็ได้เยอะ รถเกี่ยวย้ายเยอะย้ายบ่อยแปลงน้อยนายหน้าก็ได้หน่อยบางทีก็ไม่คุ้มครับบางทีข้าว กองนึงก็ตกไปห้าสิบบาทแล้วห้าสิบบาทอย่างรถคันหนึ่งมีกี่คันรถเกี่ยวมากี่คนอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เบิ้งต้องเบิ้งกันครับเนาะ นี่ก็ เหมือนที่ผมไปศรีสะเกษอะโทรเร่ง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  รถไปถึงผมก็ยังยังไม่พร้อมผมของเหลวผมก็ยังถ่ายไม่เสร็จบอกมาเกี่ยวก่อนรีบมาเกี่ยวเกี่ยว เป็นไงครับตีรถจากนี่ไป สองร้อยโล สองร้อยโลเลยครับ มีงานป้อนผมแค่ห้าไร่มีงานป้อนผมห้าไร่อะ แถมผมโดนหักค่าตักข้าวโพดออกจากถังอุ้มเพราะว่ามอเตอร์ผมพังนะ โดนหักไปห้าร้อย <laughs> เกี่ยวไร่หกร้อย แล้วก็เงินช้าอยู่ครึ่งเดือนห้าไร่นะครึ่งเดือนถึงจะได้ผมโดนหัก ไปถึงทำไมไม่มีเกี่ยวบอกว่าเจ้านั้นเขาเอารถมาตัดมาเหมาเกี่ยวเหมาซื้อหมดแล้ว สุดท้ายสิ่งที่เราไปเราลงทุนไปตีรถกลับ ก็ดีมีช่างกอล์ฟคอยดูแลคอยมีที่พักพิงให้ ก็คือนั่นแหละเหตุผลว่า เราลงทุนไปเท่าไหร่ครับเราลงทุนไปเท่าไหร่เราตีรถไปไกลเท่าไหร่เราได้เกี่ยวแค่ห้าไร่ แล้วก็บอกไม่มีงานเพราะว่า อีกทีมหนึ่งเอาเท่าแก่มาเหมาซื้อหน้าสวนซึ่ง ถามว่าใครผิด เราก็ไม่ได้โทษใครนะแต่ว่า เราแค่เล่า ว่าเราเจอแบบนั้นอะ แล้วมีใครมารับผิดชอบอะไรเราไหม เราลงทุนไปตั้งกี่หมื่นไปถึงน่ะ ห้าหกสามสิบสามสิบสามพันเงินสามพันหักไปอีกหาร้อยเหลือสองพันห้าน้ำมันไปนู่นยังไม่พอเลย ก็ เป็นเรื่องจริงที่เล่าสู่ฟังครับ เล่าสู่ฟัง บางที่ก็ ฝากถึงนายหน้าก็ มันไม่ไหวก็อย่าไปรับ เหมือนเหมือนแปลงสุดท้ายที่ผมผมไม่เกี่ยวผมก็บอกนายหน้าไว้แล้วผมบอกว่า แปลงนี้มันแค่สามไร่เองผมบอกว่าโยนให้แปลงข้างๆเลยเพราะว่าเขาจะมาเกี่ยวอีกหกไร่ ยังไงเขาก็เกี่ยวอยู่แล้วครับช่วงงานล่างานเก็บอ่ะ ผมก็บอกว่า ตาไม่ต้องไปรับหรอกแปลงนั้นอ่ะ ให้เขาเกี่ยวไปแค่สามไร่ เพราะเราตีรถไปทั้งเข้าไป เกือบสิบโลอ่ะเพื่อจะเกี่ยวสามไร่อ่ะ เราไม่ได้เป็นตันได้ได้ ไร่แปลงนั้นมันไร่เจ็ดร้อยมั้งแปลงนั้นไร่เจ็ดร้อย ไร่เจ็ดร้อย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเขาต่อเขาขอเหลือสองพันเนี่ยเขาจ่ายสองพัน แต่ในหน้าเอาเต็มเหมือนเดิมในหน้าเราก็ต้องหักให้ในหน้าเหมือนเดิม เราโดนหักไม่พอร้อยหนึ่งใช่ไหม ในหน้าก็ได้ ร้อยห้าสิบแล้วก็เหลือพันแปดห้าสิบ แล้วก็ต้องเดินออกมาอีกสองโลอ่ะเพราะว่า มันไปไม่ได้ครับมันแคบ มันแคบทางมันแคบก็ต้องเดินมาเกี่ยวอีกแปลงนะสองกิโลอ่ะเดินเป็นชั่วโมงอ่ะ ก็นี่นี่คือเรื่องเล่าครับบางทีไม่ไหว ในหน้าก็ต้องเคลียร์ให้ว่าแปลงนี้เขาจะรับไหมผมก็ว่าถ้าแปลงนั้นเขาให้เกี่ยวก็น่าไปก็ไปเคลียร์ให้หน่อยเขาก็ เหมือนอีกที่หนึ่งเขาก็ห่วงงานเขาเห็นเราย้ายไป ย้ายไปเกี่ยวแปลงนั้นเขาก็กลัวเราเกี่ยวเขาก็ไปหกไร่ซึ่งเขาไปหกไร่มันคุ้มอยู่แล้วครับแต่เราไปสองสามไร่ไม่คุ้ม แต่เราก็เกี่ยวให้แต่เราก็แค่บอกว่า เออบางทีถ้ามันไม่ไหวก็อย่าไปเอาหรือว่าโยนให้ก็ได้โยนงานให้ก็ได้มันไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสว่าต้องป้อนเท่าไหร่เท่าไหร่นะ แต่บางทีมันไกลไม่คุ้มก็ อันนี้ก็ เกื้อหนุนกันครับช่วยเหลือกัน เนาะเป็นเป็นเรื่องเล่า ผมเจออะไรมาก็เยอะครับในหน้าเก่งๆผมก็มีแบบ ไปเจอที่ สวนส้มชอบในหน้ามากเลย ด่าเจ้าของหน้าเลย ด่าเจ้าของให้พี่ย้ายรถขึ้นย้ายรถขึ้นว่าท่าน เขาไม่หาต่อให้ครับในหน้าผมสั่งขึ้นเทรลเลอร์เลยไม่ต้องมาเกี่ยวเขาบอก ถ้าไม่สนใจไงไม่ต้องเกี่ยวชนต่อมาไม่คุ้ม เขาพาสั่งขึ้นเทรลเลอร์เลยโอ้ผมชอบมากเลยในหน้าอย่างเงี้ย มีกี่แปลงแปลงนี้เขายากพี่ไม่ต้องเกี่ยวพี่ไม่ต้องเกี่ยวเขายากวุ่นวาย ทางก็ไปเคลียร์ให้เข้าไปเดี๋ยวกิ่งลำไยกิ่งอะไรเขาหักเดี๋ยวเดือดร้อนเราอีกอ่ะ พี่ไม่ต้องเกี่ยวทางยุ่งยากถ้าเจ้าของนาไม่เคลียร์ให้นั่น สุดยอดในหน้ามันก็ดีเก่งก็มีครับเนาะอันนี้ก็คือแค่บางส่วนที่เราให้ฟังนะครับ เอาขออนุญาตเช็ครถต่อครับ เฮ้ยพอแล้วเมื่อยครับ เนี่ย ลงทุนไปเท่าไหร่ทำไปเท่าไหร่ผมต้องซ่อม วันหนึ่งผมต้องทำอะไรครับกลางคืนดูแลลูก ป้อนนมเอานอน เปลี่ยนแพมเพิร์ส อาบน้ำให้ลูกตอนเช้าไปดูนาครับ ไปดูนา ไปเบิ่งน้ำนา ก็จะเอาลูกไปฝากกับย่าเลี้ยงกลางวัน แล้วก็หอบสังขารมาซ่อมรถคนเดียว ตอนเย็นก็ต้องพาลูกไป เลาะอีก เพราะว่าแม่เขาจะได้ทำกับข้าว ชีวิตไหนต้องมาทำคอนเทนต์ลงอีกครับ มุ่นอุยปุยครับชีวิตครับ นี่ครับ ก็ใครมีงานก็เมตตาสงสารนะครับเพราะว่าคันแรกก็ต้องออกไปแล้ว แต่ เราไม่มั่นใจว่า เพราะว่าตอนนี้ถ้าไปอีก มันยืนในหกคันแล้วครับรถยืนไปหกคันแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่าสองคันนี่ ก็ให้คันหนึ่งไปก่อน อย่างน้อยก็คันหนึ่งได้งานแล้วแล้วอีกสองคันก็ ค่อยว่ากันเผื่อมีใครฉุกเฉินอุบัติเหตุหรือว่าโทรมามีงานฉุกเฉิน หรือว่าใครอยากได้ฉุกเฉิน แบบไม่คิดค่านายหน้าได้ไหมผมติดต่อกับพี่โดยตรงจ่ายเงินสดอย่างเงี้ยโอเคเลย คิดค่านายหน้าไปในตัวเลยเนาะใครอยากมีรถลองก็เอาได้ เราไม่ได้ไปตัดราคาใครนั่นนี่ ก็คือถ้ามีพิเศษก็คือคุณคิดค่านายหน้าคุณเองเลย ก็เหมือนคุณประหยัดไปอีกห้าสิบบาท คุณอาจจะได้ค่าบรรทุกค่าอะไรก็ได้เนาะ อันนี้ก็เล่าสู่ฟังครับ แต่ว่าดูแล take care กันนะครับ เอาขออนุญาตเห็นงานต่อครับ สบายดีครับ